สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hi.
Hi.
Today we're eating rice and pork
อือหือ
and soup.
Soup อื อ
And this, I don't know.
Vegetable.
Yeah, I don't know what it's really called.
Why a vegetable? อ่ะ ฮะ
Yeah, what it is.
นี่นะคะติเราใส่ไข่ด้วย Soup we put what we put in
Eggs,
egg นะอื อหือ
vegetables, and egg yolk.
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นผักผักขมดอยนะคะ พี่ซื้ออ่าที่ร้านอ่าเอเชียนะคะ อ่ะอ่ะใส่ที่ไหน ใส่ที่ไหน
Um, in my empty bowl.
You you empty bowl อ่าฮะเนาะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เตรียมกันมา <laughs> We not ready yet.
<laughs> I'm gonna go get rice. I'll go get rice in my bowl.
Okay, you have a rice there. You can put that one in.
But there's not enough rice in there.
อ่ะเขาจะ กินผัก ด้วยนะโอเค นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย มีมีข้าวอยู่ที่ถ้วยเราลูก อ่ะ โอเค
You okay, Mama?
อืม
Sometimes I talk like that too.
นี่แล้วก็มีข้าวอ่ามีหมูทอดนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ
อร่อยมากมาก
อร่อยมากๆค่ะ และนี่เป็นผักผักป่านะคะ ที่พี่ไปเก็บมาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ อ่า เป็นแจ่วนะคะ อือฮึแล้วก็อันนี้เป็น อ่า เป็นองุ่น เป็นผักองุ่นป่านะคะ อันนี้นะคะ เป็น เป็นยอดขององุ่นป่า พอลวกแล้วมันจะเป็นสีชมพู สีสวยมากเลย อืม <coughs> นี่ พอเมื่อคืนพี่ลองกินดิบดูนะคะ มัน มันเปรี้ยว อืมแล้วลองกินลวกดู อืม เปรี้ยวกว่า มันเปรี้ยวเท่าใบมะขามเลยอืม
Mommy, now you can speak English.
Yes, I do. I I can speak English too. Mm-hmm.
That is very both English and Thai.
Mm-hmm.
You can do both English and Thai.
Mm-hmm. But you are in video with Mama, so you can
Yeah.
you can talk English. Mama talk Thai.
I can translate a little bit of it.
Mm. A little bit. อืมถ้าเชื่อละมั้ง ขยับมาอือฮึเอ๊ะลูกคนเล็กของพี่นะคะ
Of Thai.
ชื่อนิโคลอืม
Mommy, everybody knows that from our video.
มิเชล อือหือไหนมิเชลดูนี่สิ พี่มิเชลนะคะ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มิเชลนะคะ อืม ลูกคนกลาง คนโตวันนี้ไปตกปลานะคะ
กันไทย
วันนี้ วันเสาร์อืม คนโตเป็นลูกชาย อืม ชื่นใจมาก ผักขมนะ ต้มใส่ไข่เนาะ นี่ ต้มเหมือนคนอยู่เดือนกินนะ
You're eating that whole bowl?
อืม I'm gonna eat the whole bowl.
No fair.
Uh-huh.
I get a little bowl.
Yeah.
If I want more rice.
ที่ต้มผักขมนะคะที่เอ่อว่าไม่ใช่ผักขมเนี่ย มัดหนึ่งประมาณนี้นะคะ ที่ร้านเอเชียนะคะ บ้านเราเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆนะขาย แต่ที่เนี่ยดึงมาทั้งต้นเลยอ่ะ ทั้งต้นเลย แข็งๆไง ต้นมันแข็งๆแล้วเราก็ต้องมาเด็ดใบ ใบเอา ถ้าเลือกเอาแต่ใบอ่อนๆนะทุกคน มันแค่เนี้ย <coughs> แล้วก็ <coughs> หนึ่งมัดเนี่ย
Mom, did you forget about me?
มันจะประมาณนี้นะ เจ็ดเหรียญนะคะ ประมาณสองร้อย สองร้อย อืม สิบเหรียญ สิบเหรียญก็สามร้อยห้าสิบนะ สามร้อยห้าสิบ ถ้าอยู่ในเรทสามร้อยสามสิบห้าบาทเนาะ อืม
Did you forget I was in this video?
ฮะ
Did you forget that I was in this video?
อืม Yeah, you are in the video. Come on. Yeah. Where you doing? Where you go?
I'm, I was getting more rice.
Move over here. Move over.
Because I wanted more rice.
Yeah, see people not see you. อืมเธอ เธอลืมแล้วเหรอว่าฉันอยู่ในวิดีโอเอออืมเห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหม
เห็น เห็นหรือยัง
เห็น
อืม
Can I have more egg yolk?
ใช่เอกยุกอืมอืมหน้าแม่ อือหือไป อืม <laughs>
I'm doing it more smart.
ไม่ใช่ที่แคบนะ กล้องมันแคบ <laughs>
อร่อยมากมาก
อืม อร่อยมากมากค่ะ
That means delicious.
อืม yes delicious อืม นี่นี่ผักกาดผักหินนะคะผักกาดขมบ้านเราเนาะ อืม พี่ลวกก่อนนะ ลวกแล้วก็มา กินกับน้ำพริก อืม อร่อยมาก
Mm.
มีกระซิบอืม
Just telling Mama.
อือฮึ
I'm just telling Mama.
อยู่เมืองนอกได้กินผักบ้านเรานี่หรูแล้วนะคะผักบ้านเราแพง ผักอันนี้นะกำกำละสิบบาทบ้านเรานะคะ ที่นี่นะหกเหรียญ
ผัก means vegetable.
หกเหรียญเกือบสองร้อย <coughs> เกือบสองร้อยผักมันแพง แพงกว่าไก่หมู หมูไก่ที่นี่นะ ผักบ้านเราอะค่ะ แล้วเขาก็ เขาก็ปลูกที่เนี่ยแหละ อืม ส่งมาจากที่ฟลอริดา รับมาจากที่ฟลอริดานะคะ เห็นคนขายบอกนะ คนขายเขาเป็นคนลาวนะคะ คนลาวแต่ว่าพูดไทยได้ แล้วก็เปิดร้านอาหารไทยที่นี่ด้วย ทั้งทั้งตำบลที่พี่อยู่มีร้านอาหารไทยอยู่แค่ร้านเดียวนะคะ แล้วก็ร้านอาหารไทยเนี่ยทำโดยคนลาวนะคะ คนลาว ที่เขาอยู่ที่ลาว แต่พูดไทยได้ แล้วก็อ่าผลไม้ ผลไม้ส่วนใหญ่มาจากเม็กซิโก
Mexico.
อือฮึ Avocado from Thailand
Avocado from Mexico.
นี่นะเขามีอ่าโฆษณา <laughs> โฆษณาใน YouTube นะ ขายอะโวคาโดนะ เขาจะมีเพลง Avocado from Mexico ใช่ไหม
Avocado from Mexico.
อ๋อใช่ไหม ร้องแบบนั้น <laughs> ขายอะโวคาโดแบบฟาร์มอะโวคาโดอย่างนั้น
ใช่ อืม
เวลาเขาดู YouTube เขาจะเห็น เขาก็เอามาร้อง อืม nine minutes เก้านาทีแล้วทุกคน ไปก่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยววิดีโอจะยาวเนาะ กลัวเพื่อนๆเบื่อเอานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
Bye.
บาย.